นี่ สว่างวีระวงศ์ครับแนมเห็นตะไกลครับ ตำบลบุงแมลง นี่นี่นี่บักยางยางครับ มัดละยี่สิบ เออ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  ขายบักยาง บักยางขายไหนแม่ บักยางบักยาง ยางข้างข้างครับเนาะเห็นเนี่ยเห็นมาแตะไกลครับนี่ อีแม่เราขายโอ้ บักยางป้าไว้นี่
ยางป่า หากินยาก
หากินยากได้มาแล้วเท่าไหร่ยี่สิบบาทว่าป้ายมัน
ยี่สิบ อาจจะหา
ฮะ
เอาเหรอ
มันก็ดิบแล้วมือมันสุกกว่านี่
สุกเอามาบ่มไว้
<laughs> อยากได้สุกๆกันนะ
เออนี่มันก็สุก
เออ เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เน้นเน้นเน้นสุกเน้นสุก บ่เน้นหลาย
ไปมื้อแรกมันก็เฮิมมันก็สุกแล้วนี่
อ่า เดือนเมษาเนาะบักยางมันเป็นในฤดูกาลนี้เนาะ
แม่น เริ่มสิอันนี้แล้วเด้
ไปหามาใส่ได้แม่ปีนเอาบ่
อุ้ยเพิ่นไปปีนมาแต่พู
<laughs>
นมันย่างรักเก่านะ
ตำบลไหนบุมแมลงบ่
แม่น
เออมีบักยางป่าได้กินได้
อันเขาเจ้าปั้นที่หมดแถวหมู่นี่หมู่นี่
นะหากินยากแล้วเนาะมันอึด
แถวดอนจะปูอยู่บ้านก็
ครับ
ไฟไหม้ตายหมด
โอ้
เอาเดียวบ่จ้ะ
ของหายากครับ
แหน่
อีสานบ้านเฮาเลยครับบักยางป่าครับโอ้ยพวงละยี่สิบบาทครับอีเมียแล้ว
เอาเด้อบ่ทันเด้อนี่
อีเมียแล้วขึ้นมาขายบ่แม่
ลูกเพิ่นไปคืน
<laughs> เออ
จ้างคนคืน
เยี่ยมทาง อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับตำบลบุญแมรงยางป่าครับบักยางป่า
หลักยี่สิบสอง
หลักยี่สิบสอง บ้านหยังก็แม่ก็
นะ
บ้านหยังก็เด้
บ้านแสนทอง
บ้านแสนทองนะครับเด้อ
แสนทองตำบลบุงแรง
หากินยากนะครับสงสงสงกรานต์ครับผม ไปมาอุดหนุนได้ครับบริเวณนี้นะครับตำบลบุญแมรงนะครับผม